เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ราคาแบบถูกมากๆ แล้วก็เกรดพรีเมียมด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์ EATER CNX ฮะวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาร้านลับๆฮะก็คือเฮ้ยมันก็ใกล้ไปแล้ว ก็คือวันนี้ผมจะพาทุกคนมาร้านลับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ที่ราคาแบบถูกมากๆ แล้วก็เกรดพรีเมียมด้วย คือรับยังไงก็คือแบบเห็นแดงๆใช่ไหมก็คือแบบอยู่ในมุมอะ
โอ้โห
<laughs>
ไม่แล้วตรงเนี้ยโคตรไก่
โคตรไกลอะแต่สำหรับคนถ้าอยู่แถวเนี้ยมากินได้เลยสำหรับอาหารญี่ปุ่นนะก็ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเปิ้ลอยู่ตรง
โคตรไก่
ถ้าเรามาจากในเมืองเจอแยกหลุย
แยก มาแยกหลุยเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายก่อนไปแม่กวงอ่ะก่อนถึงปั๊มคาเทคนะครับก็อยู่ตรงข้างเซเว่นเลยครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าร้านลับๆอย่างนี้มีของอร่อยน่ากินขนาดไหนป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าว่ามีอะไรก็คือเนี่ยมีที่นั่งไม่กี่ที่คือต้องมาแย่งกันเองนะฮะไม่ใช่แบบมาแล้วได้กินก็คือต้องมาลุ้นที่นั่งว่าเขาจะมีที่นั่งหรือเปล่าป่ะ
เจอ
มาเดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหารดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างโทษนะครับขอเมนูหน่อยครับ
เธอสวย ทุกนาที
โอ้ มีอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็มีแซลมอนซาซิมิค่ะ
แซลมอนโอ้ยมีแซลมอนงั้นเดี๋ยวผมเอาแซลมอนซาซิมิมียำแซลมอนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะยำแซลมอน
อ๋อ เมนูเขาก็มีประมาณนี้นะฮะ ก็งั้นเดี๋ยวผมเอาหมดทุกเมนูเลยว่ะหน้านี้ก็มียำแมงกะพรุนเอาซาบะย่างซีอิ๊วดีกว่า
ได้ค่ะโอเค
โอเคครับแล้วก็หอยนางรม
เอากี่ตัวดีคะ
สักกี่ตัวดีเอาสักสี่ตัวแล้วกันนะฮะ
สี่ตัว
แล้วก็ยำสาหร่ายแล้วก็ปวดวาซาบิ
โอเคค่ะได้ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีหน้าหลังด้วยมีเนื้อด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะมีโคขุนค่ะไม้ละ10 บาท
ไม้ละ10 บาทเขามีเนื้อเยอะมากนะงั้นเดี๋ยวเอาทุกอย่างเลยแล้วกันเอาแบบเป็นมีเดียมแรนะฮะเอาแบบแดงๆฮะ
ได้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับเฮ้ยเอาข้าวด้วยมีข้าวไหมฮะ
ค่ะ มีค่ะมีข้าวญี่ปุ่น
ข้าวเหนียวไม่มีนะพี่ข้าวเหนียวไม่มี
เฮ้ยมาร้านขนาดนี้ต้องกินข้าวญี่ปุ่นงั้นผมขอข้าวญี่ปุ่นถ้วยหนึ่งอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามารออาหารกันนะว่าจะหน้าตาเป็นยังไงไ
ค่ะ
ครับ
ป่ะ เอาเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้โอ้โหเนื้อดิ้น ก็คือตอนนี้ก็คือมานะฮะทุกเมนูแต่ตอนนี้มันร้านค่อนข้างมีพื้นที่จำกัดนะฮะแทบจะแย่งกันนะฮะคือเดี๋ยวผมจะมาชิมแต่ละอย่างก็คือข้าวนี่คือข้าวสวยร้อนๆนะฮะผมสั่งมาถ้วยเดียวฮะ คืออันนี้คือถ้วยหนึ่งนะฮะ โอ้ยร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวเรามาชิมอะไรก่อนดีกว่าเอาเนื้อไหมก็คือที่เด็ด ที่นี่ต้องเป็นเนื้อพี่ว่านะอันนี้เป็นเนื้อส่วนไหนครับเปิ้ล พอมีความรู้ไหมครับ
น่าจะเนื้อส่วนตัวนะพี่
เนื้อส่วนตัวเดี๋ยวได้ส่วนตัวนะฮะเดี๋ยวชิมก่อนนะครับ
น่าจะส่วนตัว
หอม นุ่มมากอันนี้คือมันเป็นส่วนติดมันอ่ะผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเนื้อเท่าไหร่ฮะชิมต่อไปดีกว่าครับมานี่ต่อไปฮะอ๋อนี่คือแบบมีเดียมแรนะฮะมีแดงๆหน่อย จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว อันนี้นุ่มมาก ต่อไปฮะนี่ก็คือเนื้อเราสั่งมา3อย่างนะแต่เราไม่รู้ว่าเป็นอย่างอะไร เดี๋ยวเราค่อยถามเขา
จริงเอาอะไรสายแบบเนาะสายแบบ
โทษนะครับ เดี๋ยวขอถามนะครับอันนี้คือเนื้ออะไรครับ
อ๋อ อันนี้เสือร้องไห้ค่ะ แล้วก็
ร้านนี้
อันนี้ลิปอายใบพาย
อ๋อก็คือผมไม่รู้จักแล้วชื่อร้านนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
TSUKI ค่ะ
อ๋อร้านTSUKIนะฮะก็คือเมื่อกี้ผมก็อ่านไม่ได้โอเคขอบคุณครับผมขออนุญาตชิม
ใช่ ค่ะ
อะไรมากกว่า ส่วนนี้เป็นเนื้อโคขุนนะครับ ไม้ละ10 บาท นุ่ม ข้าวคำโตๆ
ช้อนนะพี่ข้าวช้อนนะพี่
เฮ้ยคนญี่ปุ่นเขาไม่กินช้อนกัน
เขายกซด
โอ้โหร้อนร้อนร้อน
เนี่ยมันก็จะร้อนอย่างเงี้ยพี่
โอ้ยต่อไปเป็นปลาซาบะนะฮะ เฮ้ยแต่พี่ชอบนะ
ปลาซาบะ
อันนี้ปลาซาบะย่างซีอิ๊วนะฮะ
พี่ระวังก้างนะพี่
เหมือนปลาซาบะเขามีย่างเกลือด้วยใช่ป่ะ แต่เราย่างซีอิ๊วมา นี่แซลมอนนะฮะแซลมอนเราจะมี2แบบนะครับนี่ก็จะเป็นแบบ ยำแล้วก็แบบธรรมดา เดี๋ยวผมขอชิมแบบธรรมดาก่อนแล้วกัน ชิ้นโตๆครับ ฟิน เดี๋ยวชิมยำนะยำแซลมอนชิ้นโตๆเหมือนกันนะ เฮ้ยเปิ้ลยำนี่ได้เลย
โอเคป่ะพี่
ยำนี่แจ่มเลย สุดสุดสุด มาเรามาลองหอยนางรมกันเลยดีกว่า
ขาดใบอะไรปะใบอะไรไหม
เออว่ะ
ต้องมีใบอะไรทั้งอย่างใช่ไหม
นั่นดิ
ใบอะไรนะกันอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มี
อันนั้นในห้องมึง
โอเคนี่คือหอยนางรมนะหอยนางรมนี่มาจากที่ไหนครับ ถ้าบอกว่าตลาดนี่ฮาเลยนะ
มาจากทะเล
หอยนางรมออส
ออสเตรเลียเนี่ย
<coughs> แล้วมันต่างจากไทยยังไงเป็น
ของไทยก็มาจากไทยเลยพี่
โอเค
วันนี้ได้กินหอยต่างประเทศนะ
วันนี้ได้กินหอยจากต่างประเทศ
หอยนอกหอยนอกหอยนอก
ข้างนอก ไว้ชิมนี่ดีกว่า
ใช่อะนะ
เฮ้ยเขามีผักดองด้วย
ก็ไม่กิมจิเหรอพี่
เฮ้ยผักดองดีว่ะ เฮ้ยจริงจริงผักดองดี
อ๋อ
คล้ายๆ
อาจารย์ว่าอาจารย์ว่า
เอ้ยจริงจริงจริงคล้ายๆน้ำจิ้มอาจารย์อะ เนื้อติดมันนี่เขาเรียกว่าอะไรนะเสือร้องไห้ใช่ไหม
เสือร้องไห้เลย
เฮ้ยชอบชอบชอบจริงเลยเนี่ยดูมัน โอ้ ต้องกินกับข้าว อ๋อ จะบอกว่าลืมแมงกะพรุน น่าเป็นของโปรดของใครหลายๆคนเปิ้ลเหมือนว่าเปิ้ลชอบใช่ไหม
ครับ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 
โอ้โห
หนุ่มหนึบไหมหนุ่มหนึบ
เหมือนกำลังมาสดๆเลยนะ ก็คือร้านนี้ก็คือเป็นร้านลับๆก็คือแบบเป็นร้านเงียบๆก็คือดังกันแบบอยู่ในวงในหลายคนก็รู้จักนะ ก็ แวะมาทานกันได้นะครับ เพราะว่าที่นี่เขาราคาถูกมากเลยเดี๋ยวเรามาถามราคาได้ไหมเราไม่รู้ราคาเราทำไงอ่ะ
เอาถามสิครับ
ตามโทษนะครับ ขอถามราคาหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวขอทราบราคาดีกว่าว่าแซลมอนเนี่ยเท่าไหร่ฮะ
แซลมอนซาซิมินะคะ89 บาทค่ะ
89
พูดจริงวะเนี่ย
อ่ะแล้วถ้ายำเนี่ยยำนี่บวกเท่าไหร่ฮะ
ยำก็89ค่ะเรายำให้ฟรี
เอ้ายำก็89
ยำฟรี
ใช่
ยำฟรีด้วยเอาอะไรอีกเอาอะไรอีกอยากรู้อะไรอีก
เนื้อเลยพี่เนื้อ
อ่ะพวกเนื้อเท่าไหร่อ่ะเมนูเท่าไหร่
เนื้อก็เมนูละ69 บาทหมดเลยค่ะทุกเมนู
เอาทุกเมนูเลยเหรอไอ้พวก ลิปอายเรามีอะไรลิปอาย
ริบอายใบพายเสือร้องไห้69 บาทหมดเลย
69 บาทหมดเลย คนบ้านไหนนะน้อง
สุพรรณสิงห์บุรีวะเนี่ย
เพชรบูรณ์
อ๋อแม่ค้ามาจากเพชรบูรณ์
มาเมืองเพชรมาเมืองเพชร
ถึงว่า
ผมว่า
เอ้ยเราหอยนางรมมาครับขอถามหอยนางรมหน่อย
หอยนางรมตัวละ29 บาท
หอยนางรมตัว29 บาท จานนี้ก็100 กว่าบาทเอง แต่เครื่องแบบเต็มเลยของแต่ละอย่างก็คือเมนูนึงก็ไม่ถึง100นะฮะหมดนี่ก็คือไม่แพงอ่ะก็เหมาะสำหรับ คนที่แบบ ไม่อยากไปกินบุฟเฟ่ต์อ่ะหอมปากหอมคอก็แวะมาทานได้นะ
คือคนที่ไม่ได้กินเยอะแบบเราอ่ะ
ถ้าคนไม่ได้กินเยอะแบบเราสายเรานี่
บุฟเฟ่เท่านั้นนะจริงๆอ่ะ
พังต้องบุฟเฟ่ต์เท่านั้น
ใช่
ต่อด้วยหอยนางรมนี่สุดๆไม่พอ4 ตัว
น้ำเข้าปากนี่ฮะ
ต้องการอะไรนะ
บีบมะนาวเข้าปากอย่างเดียว
ได้มา มะนาวตาม
พี่กินเป็นยาดองเลยนะเว้ย กินเป็นยาดองเหล้าตองเลยโอ้โห
อ้าว
ทุกอย่างยกเว้นน้ำ
อ้าว ร้อน ข้าวโคตรร้อนเลย
หรือเปล่า เอามาเสิร์ฟทำไมวะโอ้ย
กูไม่เอา กูไม่เอา กูไม่กิน
เออ
เดี๋ยวกูหิวเดี๋ยวกูเรียกเอง เฮ้ยแต่ชอบผักดองมากเลย จริงๆ ผักดองนี่ผมขอเพิ่มได้ไหมฮะขอผักดองเพิ่มได้ไหมครับ
ได้
ยิ้มหวานคนเพชรบูรณ์
ตายเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องถ่ายพี่แบงค์แล้ว
มึงต้องถ่ายกูแล้วมั้งเนี่ย อันนี้คือทีเด็ดอยู่ที่น้ำยำของเขานะฮะ เข้ากันมาก
นั่นคืออะไร
วุ้นเส้นก็คือเขาเอาวุ้นเส้นมาด้วย
เท้าดิ
จะบ้าเหรอ
สรุปแล้วคือ
หัวเท้า
โอ้ลองเล่นของเส้นดิพี่ โอ้จานมึงไม่จืด
ก็ไม่เห็นมีข้างเลยเว้ย
ยังไงพี่ถือว่าโชคดีถือว่าได้ปะ
ไม่มี
อุ้ยเดี๋ยวพี่หยุดมือแป๊บนึง
อ่า
ใส่อะ ผมดูแล้วของมันน่าจะโอเคทำไมเขาขายราคานี้ได้วะพี่
ไม่รู้ว่ะ
อยากรู้ไหม
เดี๋ยวขอถามอีกรอบนึงครับผม ก็คือ
ได้เลยค่ะ
เพื่อนอยากถามอะไรนะ
ทำไมถึงขายราคานี้ได้อะครับ
นั่นสิครับ
คือร้านของเราคือเน้นขายแบบราคาที่คนในท้องที่คือจับต้องได้อะค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่
ขายแบบเอากำไรแบบไม่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใกล้ๆต้องอยู่ใกล้ๆอ๋อกำไรไม่มากโอเคครับผม
ใช่ กำไรแบบหลักสิบ5 บาท10
ก็
บาทประมาณนี้
คือเน้นขายในชุมชนแล้วแวะก็คืออยากให้เขาได้กิน
ใช่ค่ะ ใช่ก็คืออยากให้คนในชุมชนได้กินของอร่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหสุดยอด
สวยแล้วแบบ โอเคขอบคุณครับ
สุดยอดโอ้โหขนาดเราอยู่หางดงเรายังมากินนี่เลยอร่อยเลย
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวแซลมอนใกล้จะหมดแล้วเว้ย ลุยกันต่อดีกว่าฮะจริงนะ89คือที่นี่เราอยู่ข้างเซเว่นนะก็คือใครอยากแวะมาชิลๆซื้อข้าวดื่มก็แวะเซเว่นได้ก็มานั่งกินที่ร้านได้ไหมต้องถามก่อนโทษนะครับ
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าแบบอยากกินเครื่องดื่มแวะเซเว่นนี้ซื้อมานั่งกินที่ร้านนี้ได้
ได้ค่ะก็คือซื้อเซเว่นมาแล้วก็มีน้ำแข็งฟรีน้ำฟรี
อ๋อ น้ำแข็งฟรีน้ำฟรี
ฟรีซื้อข้าวในเซเว่นมากินด้วยก็ได้นะ
ได้ค่ะ
ได้อะ งั้นไม่สั่งที่นี่ได้ไหม
ได้
เอ้าเหี้ยพูดจริงวะเนี่ย
ทัด อ๋อก็คือสามารถไปซื้อเครื่องดื่มที่เซเว่นแล้วก็มากินที่นี่ได้เขาก็ไม่คิดอะไรเลยโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
เฮ้ยข้าวจะหมดแล้วเนี่ยจริงจังแล้วเนี่ยข้าวจะหมดแล้วเนี่ย
ไอพี่เอาข้าวช่วยป่ะ
เฮ้ยไม่เอาแล้ว โอ้ย โอ้ยปอนยา โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราก็หอมปากหอมคอนะเพราะวันนี้เรามารีวิวร้านลับๆนะฮะงั้นเดี๋ยวเราขอฝากช่องทางการติดต่อของร้านแล้วกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขอครั้งสุดท้ายรบกวนสุดท้ายแล้วครับ
คนเยอะนะคนเยอะนะเฮีย
สุดท้ายรบกวนยะ
ค่ะร้านก็นะคะอยู่ตรงแยกหลุยนะคะทางเลี้ยวซ้ายจะตรงไปทางแยกแม่กวงอะค่ะ อยู่ข้างเซเว่นค่ะก่อนถึงปั๊มคาเทคค่ะ
ตอนหนึ่งปั๊มคาเทค
ใช่
แล้วเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิด
5:30
5:30
5:30 ปิด
ถึง 5 ทุ่มค่ะ
5 ทุ่มค่ะ
อ๋อก็ประมาณนี้นะครับก็คือมาเจอกันได้นะครับสำหรับ พวกเรา Eater CNX ก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ผมก็มากินอร่อยอร่อยอร่อยบรรยากาศดีๆเดี๋ยวเราจะพาไปกินที่ไหนกันอีกเฮ้ยมึงก็มาที่กูบ้างดิโอ้โหกล้อง โอเคสำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้นะฮะก็สำหรับ EaterCnx ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามวันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเพจไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ โอ้โห
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
เบิร์ดบ้าอีก โอเค
ปั๊บมันต้องจับพี่แบงค์
คาดเลย